สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆทำเค้กลอดช่องหน้านิ่ม บอกเลยค่ะว่าขนมสูตรนี้มีดีที่ทั้งความนุ่มของเค้กและความอร่อยของลอดช่องผสมผสานกันได้อย่างลงตัว
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ
ในคลิปนี้ปุ๊ยขอแนะนำ2ผลิตภัณฑ์ Rich Non Dairy Creamer ครีมอเนกประสงค์สำหรับผสมทำเมนูขนมหวาน และแป้งสาลี UFM ตราพัดโบก แป้งเค้กชนิดพิเศษ ผลิตจากแป้งสาลีชนิดเบา เหมาะสำหรับทำเค้กทุกชนิด มาค่ะ เรามาทำเค้กสปันกัน เริ่มจากการร่อนแป้งสาลี UFM ตราพัดโบก พร้อมกับผงฟู เราจะร่อนแป้งอย่างน้อย1รอบ การร่อนแป้งนะคะ จะทำให้ส่วนผสมเวลาผสมเข้ากันได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แป้งและผงฟูจะไม่เป็นเม็ด หลังจากร่อนแป้งเสร็จแล้วเพิ่มไข่ไก่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย หลังจากเพิ่มลงไปในโถตีเรียบร้อยแล้ว ยกไปใส่เครื่องตีได้เลย ปุ๊ยใช้ UFM SP นะคะ ให้เราปาด UFM SP ไว้ที่หัวตะกร้อแบบนี้ การปาด SP ไว้ที่หัวตะกร้อแบบนี้จะทำให้ SP ไม่ตกไปที่ก้นโถนะ หลังจากนั้นให้เราเปิดเครื่องค่ะ ใช้ความเร็วต่ำตีผสมไป 1 นาที หลังจาก 1 นาทีผ่านไป เราจะใช้ไม้พายนะคะ กวาดส่วนผสมที่ติดอยู่ข้างๆโถแบบนี้ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่าจะมีแป้ง เศษไข่ เศษน้ำตาลติดอยู่ ให้เราปาดให้ทั่วถึงก้นโถเลยนะ หลังจากปาดทั่วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราใช้ความเร็วสูง อย่างเครื่องนี้มีทั้งหมด 6 เบอร์ ปุ๊ยใช้เบอร์ 6 ตีไปทั้งหมด 8 นาที หลังจาก 8 นาทีผ่านไปเขาก็จะขึ้นเป็นโฟมแบบนี้ ให้เราปิดเครื่องพักเอาไว้ก่อน ให้เรามาผสมอันนี้ค่ะ จะมีนม น้ำมันพืช และกลิ่นวานิลา 2 ช้อนชานะคะ ให้เราผสมส่วนผสมนี้เสร็จแล้วก็เอาไปเทใส่ได้เลย การใส่นะ ให้เราเปิดเครื่องใช้ความเร็วต่ำ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ หลังจากทยอยใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราใช้ความเร็วต่ำตีต่อไปอีก 1 นาที ครบเวลาปิดเครื่อง และยกไปทำขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ปุ๊ยจะเอาเนื้อเค้กนะคะ เทใส่ถาด รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวปุ๊ยจะใส่เอาไว้ที่รายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิป เพื่อนๆสามารถกดดูได้เลย เทใส่ถาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เกลี่ยให้เรียบแบบนี้ และยกไปเข้าเตาอบได้เลยค่ะ อบที่อุณหภูมิ 150 องศา ไฟบนล่างเปิดพัดลม นอกจาก UFM เขาจะมีแป้งสาลีตาพัดโบกแล้ว เขายังมีแป้งสาลีตาว่าว หงขาว บัวแดง ทั้งหมดเป็นแป้งสาลีของ UFM UFM เป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีแบรนด์แรกในประเทศไทย ผู้บริโภคไว้ใจมายาวนานกว่า 60 ปี แป้ง UFM คุณภาพทุกถุงวางใจได้ หลังจากอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ให้เย็น หลังจากที่ขนมเย็นแล้ว ปุ๊ยจะใช้แพ็กเกจอันนี้นะคะ แพ็กเกจอันนี้เราจะเอามาตัดขนมแบบนี้ค่ะ คือวางลงไปที่ขนม เสร็จแล้วก็กดลงไป เขาก็จะได้เป็นบล็อกแบบนี้ แป้งสาลี UFM จะทำให้ขนมนุ่มฟูเบา และไม่ยุบตัวหลังอบสุก ขนมที่ได้จะมีเนื้อนุ่ม แล้วก็มีเนื้อสัมผัสที่ดีมาก ตัวเนื้อเค้กนะคะทำได้แบบนี้แล้วพักเอาไว้ก่อน เราจะมาทำซอสลอดช่องกัน Rich Non Dairy Creamer ครีมอเนกประสงค์รสชาติอร่อยเฉพาะตัว นำมาคลายเย็นในตู้เย็นข้ามคืนและเขย่ากล่องก่อนใช้งานทุกครั้ง สามารถหาซื้อได้ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วประเทศ แมคโคร โกโฮเซล และ Rich ทั้งทางออนไลน์ เท Rich Non Dairy Creamer ลงไปในหม้อ ตามด้วยผงวุ้น เราจะคนผงวุ้นกับ Rich Non Dairy Creamer ให้เข้ากัน หลังจากคนเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ปล่อยเอาไว้ประมาณ 15 นาทีเพื่อให้ผงวุ้นดูดซับน้ำ หลังจากนั้นให้ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป และเปิดไฟใช้ไฟกลางในการต้ม ปุ๊ยจะต้มครีม ผงวุ้น และน้ำตาลมะพร้าวให้เดือด หลังจากที่เดือดเรียบร้อยแล้ว ให้เราใส่อันนี้ลงไปค่ะ ก็คือ Rich Non Dairy Creamer ผสมกับแป้งข้าวโพด คนผสมกันและใส่ลงไปในหม้อที่กำลังเดือดได้เลย หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันและปล่อยให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง หลังจากปล่อยให้เดือดแล้ว เราก็จะได้เนื้อแบบนี้ค่ะ และให้เราเพิ่มเส้นลอดช่องลงไป หลังจากนั้นให้เปลี่ยนเป็นไม้พายในการคน เส้นลอดช่องจะขาดน้อยลง คนส่วนผสมให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นให้ปิดไฟและพักลอดช่องเอาไว้ให้อุ่น นำเนื้อเค้กเรียงลงในแพ็กเกจ อันนี้เป็นชั้นแรกนะ เราวางเนื้อเค้กแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เราเพิ่มซอสลอดช่องลงไป ให้เพื่อนๆกะประมาณเอานะคะ และก็อันนี้เป็นเค้กชั้นที่2 ปุ้ยจะทำทั้งหมด 2 ชั้น หน้าขนมนะคะ เราก็ราดลงไปให้เต็มแพ็กเกจได้เลย อย่าลืมนะคะว่าให้ใช้ซอสตอนที่เขาอุ่นๆเท่านั้น ไม่อย่างนั้นน่าจะไม่เรียบนะ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราเอาไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย 2 ชั่วโมงเพื่อให้ซอสเซ็ตตัว ขนม 1 สูตรสามารถทำได้ทั้งหมด 5 กล่อง ขนมสามารถแช่ตู้เย็นอยู่ได้ทั้งหมด 7 วันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาเทสเนื้อขนมกันค่ะ ขนมที่ได้นะคะจะมีกลิ่นหอมมาก ปุ้ยบอกเลยนะคะว่าตัวเค้กเนี่ยนุ่ม แล้วก็ตัวซอสนะคะ เข้มข้นหอมนม กินคู่กันนะอร่อยมาก หากว่าใครจะทำกินทำขายนะคะ ปุ้ยก็มีคำนวณต้นทุนให้ด้วย เค้กสปันจ์1สูตรนะคะ อยู่ที่ 30 บาท ลอดช่อง 1 สูตรอยู่ที่ 102 บาท เค้กลอดช่อง 1 ชิ้นนะคะ ต้นทุนอยู่ที่กล่องละ 26 บาท ส่วนราคาขายนะคะ ปุ้ยแนะนำนะคะ ให้ขายชิ้นละ 50-60 บาท ราคาขายนี้ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจหรือว่าสถานที่ขาย ยังไงนะ ปุ้ยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับสูตรนี้ แล้วก็กลับมาเจอกับปุ้ยในคลิปหน้า ปุ้ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ